กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านชยันศิริมาศท่านก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนนะครับ ในการ ที่มีความต้องเสี่ยงกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็ต้องขออนุญาตได้นำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ตอนนี้ในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับมีความสำคัญมากที่สุดนะครับ เมื่อใดนั้นที่เราป้องกันตนเองได้ดีนะครับปฏิบัติตามมาตรการของทาง ราชการที่กำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ การ สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านหรือเคหสถานนะครับ เรื่องของการล้างมือบ่อยๆนะครับ เรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมิเมื่อเข้าสถานที่ต่างๆรวมทั้งถ้าท่านสงสัยว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง หรือว่าสัมผัสผู้ติดเชื้อท่านก็สามารถขอขอรับการตรวจได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับตอนนี้ยังมีแอปพลิเคชันนะครับที่ช่วยในการ ควบคุมสอบสวนโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอชนะนะครับหรือแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันก็คือ หมอพร้อมนะครับซึ่ง ใช้ในการเตรียมข้อมูลสำหรับการลงทะเบียนตรวจในการฉีดวัคซีนได้ด้วยนะครับเพราะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับก็มีมาตรการนะครับตามประกาศนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องของการเดินทางเข้าออกพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทั้งนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด งดหรือชะลอการเดินทางในช่วงเวลานี้โดยไม่มีเหตุจำเป็นนะครับโดยเฉพาะการเดินทางไปใน เขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดหกจังหวัดนะครับได้แก่ พื้นที่กรุงเทพมหานคร ชลบุรีเชียงใหม่นนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการนะครับ นอกจากเชิญชวนไม่ให้ชาวร้อยเอ็ดนะครับเข้าพื้นที่ดังกล่าวแล้วนะครับกรณีที่ มีผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดหกจังหวัดนะครับเข้ามาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือพำนับในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อถึงพื้นที่ปลายทางหมู่บ้านชุมชน หรือสถานที่อื่นใดนะครับ ท่านจะต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และก็ต้องกักตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับ พร้อมกันนั้นก็ขอให้ท่านได้สแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนเข้าพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งก็ได้ คิว อาร์ Code นี้นะครับก็ได้กระจายไปในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ด หรือณโรงแรมที่พักอาศัยหรือในชุมชนของท่านนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้ท่านได้ ลงทะเบียนเข้าพื้นที่ในกรณีที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หก จังหวัดนะครับ และนอกจากท่านต้องกักตัวแล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อป้องกันมิให้เกิดการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ต้อง ขอความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยกันนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ สถานการณ์ในภาพรวมของประเทศไทยยังมีผู้ป่วย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นก็ ท่านป้องกันจะดีกว่า รักษานะครับก็ ทุกท่านนะครับช่วงนี้ถ้างดกิจกรรมในการรวมกลุ่มงดกิจกรรมในการจัดเลี้ยง งดกิจกรรมในการ ทานข้าว ที่ ร่วมกันจำนวนมากนี่นะครับ ก็จะช่วยป้องกันได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับการชุมนุมกันการทานข้าวร่วมกันก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับขอบพระคุณครับ